วันนี้แบบไม่ได้ซื้ออะไรเลยอะ มาเหมือนมาเล่นใหม่เลยเนี่ย เอ้าทำไมกดพร้อมกันเร็วจังเน็ตเราปิงเหรอ โอ้ย เหี้ยด่านที่นี่อีกแล้วที่อาทิตย์ที่แล้วที่ตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหน้าจอหมุนเกิน เฮ้ยใครยืนนิ่ง อุตส่าห์มาเกิดไกลแล้วอย่ามาใกล้นะ เฮ้ย พี่ล้มไหนวะ โอ้ล้มนู่นล้มนู่น มันอยู่นู่นอยู่นู่น <laughs> เฮ้ยขอโทษขอโทษมันพังมันพังมันพัง เสียงเหี้ยอะไรในเนี้ย เฮ้ย มันไล่คนเดียวเลยอ่ะ เชี่ย เฮ้ย เชี่ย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 ยัดแม่ยัดแม่ยัดแม่ เชี่ยเพื่อนอยู่ไหนวะยัดแม่เว้ย เฮ้ย โห มันอยู่แถวนี้ โอ้มันเฝ้ามันเฝ้า กูขอโทษเพื่อนเชี่ย เอ๊ะประตูไหนประตูฝั่งนู้น ช่วยเหี้ยอะไร เฮ้ย แม่งมา เฮ้ย เหี้ยเอ้ย นานมากกว่าจะออก เออ มาช่วยกูหน่อย อะไรแบบนี้ไง โอ้ย เสียงดนตรีด้วยวะ เฮ้ย โทเทมหรือเปล่า เฮ้ย เห็นโทเทม ชำระล้าง เสียงเครื่องดังมาก โอ้ เสร็จแล้ว อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่เพื่อน เออ นั่นแหละ ช่วยกู จะได้เสร็จเร็วๆ เฮ้ย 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 มองฟ้าทำไม โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไร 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 กูเหรอ อย่ามาไล่กู เชี่ยนี่ไล่กูหาพ่อ มึงเอาไปดิ เพื่อนมึงลากมาทำไมเนี่ย มันยังอยู่แถวนี้ เฮ้ย เฮียนี่ ยังมาร้องเพลงอยู่นี่ ปลดล็อกเตอร์ ไอ้เหี้ยนั่นก็ลามใส่เนี่ย เลิกวิ่งไปวิ่งมาสักทีสิ นั่นไงกูว่าละ จะซ่อมให้มันเสร็จเนี่ย ไม่ได้สกอร์เฉยเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ได้กุญแจมาแล้วอยากลงท่ออ่ะ โอ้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  โหประตู เปิดเลย เปิดเลย เชิญเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ แสบตาเลยนะเนี่ย อยากออกท่ออะ เพื่อนหนีกันหมดแล้วอะ ท่อมันไม่เปิดอะ เพื่อนเขาน่าจะลงท่อปะอะ มันท่อมันไม่เปิดอะ โอ้โห แต่ละด่าน เฮ้ย อยู่ใกล้เพื่อนด้วย ซ่อมวันตกครึ่งหมื่นนะ ทำไมกล่องหมดไปจังวะ อยู่ไหน ข้างบน โอ้ยเหี้ย ทำไมมันแดงตลอด เอ้า ในบ้านใหญ่ต้องมีอะไรเป็นแน่ เฮ้ย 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 มันยืนอยู่ เอ้า ยืนนิ่งเลยว่ะ ฆาตกรใช่ไหม โอเค มันยืนอยู่นั้น ไม่ทำอะไรหรอก นิ่งมาก เฮ้ย ไม่ขยับเลยเว้ย ถ้าซ่อมเสร็จมันมาแน่ เฮ้ย เชี่ย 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 คนละตัว เฮ้ย มันมีร่างโคลน มีร่างโคลนนี่หว่า ลืม มีร่างปลอม เว้าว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 กูมาเร็วเพื่อน มีทางออกไหมวะ อุ้ยเห็นนะ เห็นนะโทเทม เอาเราซ่อมเสร็จตรงนี้เหรอ เชี่ยผีเหี้ยนั่นอีกแล้ว ผีคอบิดอะ เฮ้ย พี่ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมา เชี่ยเอ้ย กู โดนแล้วแล้ว กูโดนแล้ว กูโดน ไล่กูเหรอไอ้เหี้ยนี่ เป็นเหี้ยอะไรกับกู พวกมึงอะ ขึ้นข้างบนแม่งเลยฮะ แน่จริงก็มาดิ เฮ้ย มีบันไดสองทางเหรอ ขอหาของก่อน ขอกล่อง ขอกล่องหน่อยอะ เฮ้ย เครื่องอีกเครื่องเดียวเอง ให้เพื่อนซ่อมเลย เฮ้ย แผนที่ โอ้ เอามาตอนนี้ ใช้เหี้ยอะไรแล้ว เสร็จแล้ว โอ้ ประตู อ๋อ ออกไปแล้ว เฮ้ย มันทิ้งร่างไว้ กูโดนปะเนี่ย อย่านะ โอ้ย เหี้ย เหี้ย เหี้ยเอ้ย เชี่ยเอ้ย เชี่ยเอ้ย ดี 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 ดี